รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดย พักซอฟใจ อร่อยกับไข่ตุ๋นซีพี ลองเลย
สวัสดีครับ ผมเช็ค ชาญโชมถมเจริญโรจน์ครับ ทุกท่านอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ รายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคน ขอเพียงคุณเขียนมาหาเรา เพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับกำลังเดินทางไปที่จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อไปพบกับคนต้นเรื่องของเราในวันนี้ ซึ่งทางเธอเนี่ยส่งเรื่องเข้ามาทางรายการของเราเอง เมื่อก่อนเธอเคยเป็นลูกจ้างร้านขายผลไม้ ต้องเอาลูกที่เป็นดาวน์ซินโดรมไปขายของด้วย จึงทำให้เจ้าของร้านเนี่ยไม่พอใจ เลยต้องตัดสินใจออกมาเปิดร้านขายลูกชิ้นทอดกับผลไม้ปอก อยู่ริมถนนแถวที่พักครับ เวลาจะขายของจำเป็นต้องผูกลูกไว้ที่ห้อง อาศัยวิ่งไปวิ่งมาระหว่างร้านกับห้องเพราะว่าอยู่ใกล้กัน บางทีเนี่ยขายทั้งวันก็ไม่ได้เงินเลย บางวันก็ได้น้อยมาก กว่าจะได้กำไรทีก็ใช้เวลาถึงสามวัน ก็ได้เพียงหลักร้อยบาทเท่านั้น แต่ก็ต้องทนสู้เพื่อลูกครับ วันนี้มาติดตามเรื่องราวของคุณพยอมสุดชัยอายุห้าสิบสองปี ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ป้าพยอมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมเช็คจากรายการขอเพียงแค่เขียนมานะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีนัดกันจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
น้องชื่ออะไรนะครับ
น้องฟิตเนสค่ะ
น้องฟิตเนส
ค่ะ
อันนี้คุณป้ากำลังป้อนข้าวน้อง
กำลังป้อนข้าวน้องอยู่จ้ะ
โอเค เดี๋ยวคุณป้าป้อนข้าวให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันก็ได้ครับ
ค่ะ
น้องฟิตเนสครับ อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้ว น้องอิ่มแล้วนี่น้องง่วงนอนไหมครับ ปกติ
ปกติน้องน้องไม่ค่อยนอนกลางวันค่ะ
ไม่ค่อยนอน แล้วน้องทำอะไรก็อยู่นี่ทั้งวัน
เอามาป้อนข้าวแล้วก็เอาเข้าไปในบ้านค่ะเพราะว่าน้องอยู่นี่ไม่ได้
อืม อยู่กับใครอะครับ อยู่ที่บ้าน
เอาอยู่คนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียว
ผูกขาไว้
ผูกขาไว้
จ้ะ
ทำไมทำไมต้องผูกขาครับคุณป้า
ก็น้องเขาจะทำลายข้าวของในห้องหมดค่ะ
เดินออกไปข้างนอกไหมครับ
ไปค่ะเปิดประตูออกมาก็ลงมาข้างล่างมองมองเห็นผูถนนแหละบางทีเขาจะเอาไม้อะไรที่แข็งๆมาทุบทุบหัวเขาเคยทุบครั้งหนึ่งทุบจนคิ้วแตกเย็บสี่ไปสี่เข็มก็ทำลายตัวเองถ้าไม่ผูก
อืม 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 เราก็เลยต้องผูกไว้เนาะ
จ้ะต้องผูกไว้
คือมันก็ไม่ได้ว่าผูกล่ามอะไรเขากลัวปัญหาคือเด็กอ่ะมันเช่าห้องบ้านเช่าห้องแล้วที่ข้างหลังมันจะเป็นระเบียงกลัวเด็กมันปีนประมาณว่าผูกน้อยๆแล้วก็มีเกมให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ลงมาขายของลูกค้ามาก็มาทอดให้พอสักพักก็ขึ้นไปดูลูกพี่ก็เออเข้าใจนะนะเพราะว่าเอาลงมาก็เด็กมันก็นะลำบากอ่ะ
ราะว่าก็อย่างที่เห็นนะน้องฟิตเนสเหมือนกับว่าควบคุมน้องยากพี่เห็นพี่ยังเหนื่อยแทนเลยเขาจะชอบเฟี้ยงของชอบเฟี้ยงของแล้วก็ไม่อยู่นิ่งที่ต้องเอามัดไว้นะจริงเขาไม่อยู่นิ่งแล้วถ้าถ้าอย่างไม่มีอะไรเล่นในมืออะไรเงี้ยเขาจะชอบ ทำอย่างเงี้ยเหมือนทำร้ายตัวเองอ่ะพี่ก็เห็นมาตลอด
น้องนี่เป็นออทิสติกคือเป็นดาวน์ซินโดรม
ค่ะ
ประเภทไหนครับคุณป้า
ประเภทห้าค่ะ
เป็นยังไงครับอาการ
เหมือนไม่ครบสามสิบสองคลอดเจ็ดเดือนค่ะ
อืม อืม
น้องออกมาน้องไม่มีรูก้นแล้วก็ผ่าหัวใจหัวใจนี่เขาใส่เหล็กไว้ต้องไปผ่าเปลี่ยนหัวใจสามรอบแล้วก็ผ่ารูก้นค่ะน้องไม่มีก้นจะเกิดค่ะขับถ่ายต้องมียาสวนค่ะ
ปีนี้เขาอายุเท่าไหร่นะครับ
สิบสองขวบ
อย่างนี้สภาพร่างกายของน้องนี่เหมือนกับเด็กนะคุณป้า
เหมือนเด็กอายุสองสามเดือนเลยค่ะ
สองสามเดือน
ค่ะ
แล้วเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองอะไรได้บ้างไหมพื้นฐานไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าเดินได้อะไรได้ไหม
เดินได้แต่ขาข้างขวาเขาจะอ่อนแรงค่ะเดินไปนิดเดียวเขาก็จะนั่งนั่งลงแล้วก็ไม่เดินต่อ
อืม แล้วอย่างนี้เราเอามาไว้ที่ร้านไม่ได้เอาน้องมาไว้ที่ร้านไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะบางคนเขามาซื้อของเขาก็ถามว่าทำไมเอาลูกมาอย่างนี้บางคนเขาก็รังเกียจนะคะเขาไม่กล้ามาซื้อของ
รังเกียจด้วย
ใช่ค่ะเขามีบอก เขาบอกว่าทำทำไมต้องเอาลูกมาอย่างนี้ แบบ มันมันเด็กไม่ปกติค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าทำไมต้องเอาลูกมาไม่กลัวคนเขารังเกียจเหรอว่างี้
อืม
ถ้าเป็นเราเราไม่กล้าเอาออกมาหรอกก็เลยบอกว่า หนูเอาแค่มาป้อนข้าวเฉยๆก็บอกเขาแบบนี้บางทีเราขายของไม่ได้เราไม่ไม่ ไม่เสียใจเท่าที่คนเขาพูดให้ลูกเรานี้
คือคนที่เขาพูดเนี่ยเขาเป็นลูกค้าของคุณป้าเหรอครับ
เขาไม่เคยมาซื้อของแต่เขาจะมีพูดให้แล้วเขาเห็นคนนู้นคนนี้มาซื้อเขาจะบอกว่าทำไมกล้าซื้อกินอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นเขาเขาไม่กล้าซื้อกินเขาจะพูดกับคนอื่น แต่คนที่มาซื้อประจำประจำเลยแต่เขาบอกว่าน้องเป็นอย่างนี้อย่าเป็นไรน่าสงสารออกอะไรบางคนเขาก็เข้าใจอย่างนี้
คือผมว่าแบบมองน้องแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอะครับคุณป้าเพราะว่าก็เข้าใจว่าคุณป้าก็ต้องหาเลี้ยงทั้งน้องทั้งอะไรอย่างเงี้ย
มันเสียใจที่เขาว่าให้ลูกอะค่ะยังไงเราก็รักอะเนาะลูก
ครับ
พยายามทำใจเอาเป็นแม่เนาะเราก็สงสาร
อืม อืม
ว่าเออทำไมเลี้ยงลูกมาแบบนี้
อืมเราก็ไม่ได้ตั้งใจ
เอ๊ะทำไมต้องรังเกียจอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันแบบเขารังเกียจเรานะคะก็เลยไม่ไม่รู้จะไม่รู้จะพูดแบบไหน
อืม ไม่เป็นไรครับ
กรณีที่ลูกค้าไม่ซื้ออาจจะคิดว่าร้านเนี้ยลูกพิการไม่อยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยมีแต่ถ้าเกิดเป็นลูกตัวพี่เองเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวพี่จะให้ลูกค้าอุดหนุนตลอดเพราะพี่ช่วยเขาสนับสนุนเขาคนเราอะนะหัวอกเขาหัวอกเราอะมันก็พูดไม่ออกมันตื้นตันตัวพี่เองพี่ไม่มีครอบครัวพี่ไม่มีลูกแต่ความรู้สึกคือคนเป็นแม่พี่เข้าใจ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี รีเทลลิงค์ จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้
ผมทราบมาว่าคุณป้าเนี่ยเป็นคนเขียนเรื่องราวส่งมาทางรายการด้วยตัวเองเลย
ชีวิตลำบากนะคะบางวันก็ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกิน
อืม
บางวันก็ชงน้ำแดงแทนนมนะคะน้ำแดงให้วอยกินกับผสมน้ำกินค่ะชงให้ลูกกินแทนนมค่ะ
แทนนมน้องกินนมเยอะไหมครับคุณป้า
วันหนึ่งหกกล่องค่ะ
หกกล่อง
ค่ะตกไปหกสิบกว่าบาท
แต่ว่าถ้าวันไหนไม่มีก็ต้องกินน้ำแดงไป
ค่ะกินน้ำแดงชงน้ำแดงให้กินไปก่อนบางทีก็กินน้ำแทนนมเอาอย่างนี้ค่ะ
อืม
เขาไม่รู้เรื่องเนี่ยเอาให้กินเขาก็กินเพราะว่ามันออกหวานเขาคิดว่าเป็นนมหรืออะไรก็ไม่รู้
อืม อืม อืมก็กินให้อิ่มท้องก็อยู่ได้ไปวันหนึ่งแล้วตอนที่คุณป้าส่งเรื่องมาครับผมเห็นคุณป้าบอกว่าทำงานอยู่ตรงตรงนู้นอ่ะคุณป้าเป็นลูกน้องร้านขายผลไม้ใช่ไหมทำไมทำไมถึงย้ายมาตรงเนี้ยครับ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ เอาลูกออกมาด้วยเขาก็ไม่พอใจเขาบอกว่าทำงานให้เขาไม่เต็มที่เวลามีออเดอร์อย่างนี้ก็เอาลูกไปใส่มอไซค์ไปด้วยแบบนี้เขาก็เลยเขาไม่พอใจ
เดี๋ยวหมายถึงว่าคุณป้าก็เอาน้องเนี่ย
ไปด้วย
ไปร้านด้วยแล้วเจ้าของร้านเขาว่าไงนะครับ
ค่ะ พูดตลอดเขาจะบ่นถ้าอยากเลี้ยงลูกด้วยก็เอาไปเลี้ยงอยู่ที่ห้องไม่ต้องมาทำงาน เขาก็พูดแบบนี้เย็นมามีออเดอร์ก็เอาลูกใส่ใส่รถไปด้วยไปส่งเขาก็ไม่พอใจเพราะว่าไปช้าเอาลูกมาด้วยอะไรอย่างนี้
อืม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 
ก็เลยบอกว่าถ้างั้นป้าก็ไม่ไม่ขอทำก็แล้วกันป้าจะไปขายเอง
อืม
นี่
คืออยู่ตรงนู้นแล้วเหมือน เราก็ไม่สบายใจด้วยใช่ไหม
จ้ะเขาขายไม่ดีเขาก็อารมณ์เสียแล้วก็ให้ค่าแรงเราไม่เต็มมาตั้งแต่เจ็ดโมง
อืม
เลิกประมาณบางทีก็สี่ทุ่มวันไหนขายไม่ดีก็เดี๋ยวติดไว้ก่อนก็แล้วไปเลยก็ไม่ให้
อืม
ค่าแรงป้าก็ไม่กล้าถามบางทีลูกไปหยิบนู่นหยิบนี่ของเขาอย่างนี้เขาก็บอกเอาลูกเล่นของ เดี๋ยวคนนู้นคนนี้จะรังเกียจอะไรเขาก็พูดไปแต่เขาก็ก็เลยบอกว่าตัดสินใจออกมาขายเองก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม ย้ายมานานหรือยัง
ย้ายมาได้หกเดือนแล้วค่ะ
หกเดือนเป็นไงบ้างครับคุณป้าขายดีไหม
ค่ะ ก็พอได้ขายค่ะก็เอาลูกมาด้วย
อืม
เราก็สบายใจกว่าบางทีไม่เอาออกมาก็ผูกไว้ห้องก็ไม่มีลูกค้าก็เดินเข้าไปดูค่ะเดินทั้งวัน
อืมอืม
เจ้าของแผงที่ให้เขาไปขายเนาะก็คือเขาบอกว่าดูมันเหมือนเหมือนดูไม่ดีเอาลูกออกมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ทำไงได้แล้วเพราะว่าเขาต้องไม่มีใครดูแลก็ต้องเอาไปด้วยถ้าออกจากตรงนั้นมาเขามาขายตรงนี้ใช่ไหมบางทีก็เอาลูกไว้ข้างบนห้องผูกขาไว้โทรศัพท์วางไว้ให้ถ้าไม่เอาโทรศัพท์ให้น้องเล่นน่ะน้องจะไม่อยู่นิ่งเลยคือน้องจะเฟี้ยงของนู่นนี่นั่นตลอด
แล้วช่วงนี้ขายอะไรบ้างครับผลไม้ที่ขาย
มีผลไม้พวกแตงโมพวกมะม่วงค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ
แตงโมมะม่วงลูกชิ้น
ค่ะ
ขายอย่างละกี่บาทอะครับคุณป้า
สิบบาทค่ะ
สิบบาทหมายถึงว่าลูกชิ้นไม้ละสิบบาท
ค่ะ
แล้วพวกผลไม้ล่ะครับ
ถุงละสิบบาทเหมือนกัน
สิบบาท
ค่ะเราไปรับเอง
ปกติผมเห็นเขาขายกันถุงละยี่สิบกันนะ
ไม่ค่ะ ตรงนี้มันคือว่าลูกค้าไม่เยอะนะคะขายถูกแต่ว่าเราขายเรื่อยๆนะคะ
พวกนี้ อืม กำไรได้บ้างไหมครับคุณป้า
ประมาณสองร้อยค่ะ
สองร้อยนี่คือขายวันต่อวัน
ไม่ค่ะสองสามวัน
สองสามวันได้ถึงจะได้กำไรสองร้อยบาท
ค่ะ จ้ะ
อย่างนี้ก็ตีเฉลี่ยตกแค่วันละประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาทเอง
ค่ะประมาณ
แค่ค่านมน้องก็หมดแล้ว
ค่านมก็หมดแล้วค่ะบางวันก็ที่บอกอ่ะบางวันก็ไม่มีจะซื้อนมก็ต้องผสมน้ำแดงให้น้องกิน
อืม อืมแล้วอย่างนี้คุณป้าเอาข้าวที่ไหนกินนะ
ก็มีน้าเขาช่วยค่ะน้าคือคนรู้จักกันข้างห้องนะคะ
อืมข้างห้อง
เขาก็เอาข้าวบางทีเขาก็มีอะไรเขาแบ่งให้
อืม
พี่ว่าสู้นะพี่ก็ว่าเก่งนะมันอยู่ด้วยกันตลอดอ่ะจริงพี่เห็นแล้วพี่เหนื่อยพี่บอกว่าโอ้เหนื่อยกว่าทำงานเยอะพี่บอกเงี้ยอย่างสมมติว่าเนี่ยอีกสองสามวันเนี่ยหมอนัดต้องพาลูกไปหาหมอแต่ก็หาตังค์ไม่ทันไม่พออะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ารถอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่ก็เออช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้มันก็พอช่วยกันได้
ผมก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่บ่อยก็เลยรู้จักกันสงสารลูกแกครับก็เห็นแกขายของก็ก็เลยช่วยแกช่วยวิ่งส่งของบ้างซื้อของบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาลูกค้ามาสั่งเขาครับซื้อลูกชิ้นผลไม้อะไรเงี้ยครับเขามาสั่งเนี่ยให้เอาไปส่งให้อย่างเงี้ยผมก็ได้ค่าวินไปในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ทำไมกำไรมันได้น้อยจังเลยอะครับคุณป้า
มันไม่ค่อยมีคนค่ะมันเงียบมันคนน้อยค่ะ
คนน้อย เงียบ อืมเพราะว่าตั้งแต่นั่งมานั่งคุยกับคุณป้ามาก็ยังไม่มีลูกค้าเลยเนาะ
ค่ะ ใช่มันมันมันเงียบมากเลยค่ะก็ยังบอกว่ากำไรวันหนึ่งบางทีก็เจ็ดสิบแปดสิบก็มี
อืมอืม
บางวันก็ไม่พอซื้อนมให้ลูกค่ะแต่เราก็ขายไปเรื่อยๆเลยค่ะ
แล้วอย่างนี้พวกผลไม้หรือของที่คุณป้าขายเนี่ยครับมันเก็บเก็บได้นานไหมกี่วันครับ
ไม่วันวันต่อวันค่ะที่ที่ปอกปอกแช่แล้วนี่วันต่อวันก็ ตอนเย็นก็จะโพสต์ลงในโทรศัพท์ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเหมาไหมบางทีก็เฮียนี่เขาจะเหมาให้ลูกน้องเขาบางวันนะแต่ถ้าเขาอยู่ถ้าเขาไม่อยู่ก็แจกคนข้างห้องกินเพราะว่าผลไม้ที่เราปอกแล้วมันมันเก็บไม่ได้ค่ะ
อืม ปอกเสร็จถ้าถ้าขายไม่ได้ก็ต้องให้คนอื่นหมดไม่ก็ทิ้ง
จ้ะก็ต้องแจกเห็นคนเดินผ่านมาก็แจกแต่เป็นลูกชิ้นเนี่ยเราแช่ไว้ได้สองวัน
มาอยู่ตรงนี้ลูกค้ามันก็ไม่ค่อยเยอะ บางทีก็สองวันสามวันจะได้ทุนคืนหรือได้กำไร แต่เขาก็ต้องทนทำเพราะว่าถ้าไปขายของข้างนอกอ่ะต้องกระเตงลูกไปด้วยใช่ไหมมันก็เหนื่อยลำบาก ก็สงสารเขาอย่างนี้แหละ ที่เห็นก็มาอุดหนุนเขาบ้างลูกชิ้นมั่งซื้อผลไม้เพราะเราชอบกินผลไม้อยู่แล้ว
เขาก็บอกว่าขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็บอกเขาให้สู้ๆครับเพราะว่าเขาก็ต้องดูแลลูกเขาครับก็สงสารนะครับเขาก็สู้ชีวิตนะครับเขาก็ขายของบ้างรับจ้างบ้างครับเขาก็ต้องดิ้นรนเขาครับ
กำไรก็น้อยขายก็ไม่ค่อยดีทำไมคุณป้าไม่ไปทำอย่างอื่นบ้างอะครับ
มาขายอย่างนี้เรามีเวลาดูแลลูกด้วยค่ะเพราะลูกเราเป็นแบบนี้
อืม อืม
เราทิ้งไม่ได้
อืม
ก็คือเอาลูกเป็นหลักนะคะ
แล้วสามีคุณป้า
มีค่ะเขาไปแบบไปอยู่ต่างจังหวัดค่ะนานๆจะมาทีนึงค่ะ
ทำงาน อืม
ก็มีช่วยมั่งค่าห้องก็ต้อง
แต่ก็ยังช่วยส่งค่าห้อง
ค่ะส่งค่าห้องให้
แล้วที่คุณป้ามาขายตรงเนี้ยครับคุณป้าได้เสียค่าเช่าไหม
ไม่ได้เสียเจ้าของหอเขาสงสารตัวเล็กเขาบอกว่าให้ขายฟรีขายไปเรื่อยๆเขา
อืม อืม เขาสงสารเห็นใจใช่ไหมเขาก็เห็นว่าเราลำบากอะ
ค่ะ บางเดือนค่าเช่าบ้านนี้ก็ไม่พอก็ไปขอเขา ขอผ่อนเขา
อืม เขาก็ให้
มันเขาก็ให้ค่ะบอกว่าไอ้ขายของไม่ได้ขอผ่อนค่าห้องได้ไหมเขาก็ได้เขาบอกว่า
อืม อืม
เห็นแก่ตัวเล็กเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตั้งนานเขาว่างี้เขาก็ให้ติดค่ะแต่ละเดือน
อืม อืม
เดือนไหนไม่พอก็ เฟียนให้มาแล้วก็หักไว้ใช้จ่ายอย่างอื่น
อืม อืม
บางทีหมอนัดลูกนี้เราก็ต้องไปอย่างนี้ค่ะแล้วก็ต้องหักส่วนนั้นไว้
ครับ ครับ
ก็จะบอกเจ้าของหอเขาบอกว่าขอติดค่าห้องได้ไหมพันหนึ่งหรือพันกว่าบาทอย่างนี้เขาก็ให้ติดค่ะ
คือเจ้าของหอก็ช่วยพยายามช่วยเราแหละ
ค่ะพยายามช่วยเขาก็ใจดีเขาก็เห็นเห็นตัวเล็กนี่แหละเขาก็อยากช่วยเหลือนะคะ
อืม
เขาก็ให้ติด
พี่พยอมเนี่ยเขามาเช่าห้องเช่าห้องที่อยู่ที่ตรงนี้ทีนี้ลูกชายก็พิการก็เลยบอกว่าชวนกันมาว่าให้มาขายลูกชิ้นขายผลไม้จะได้มีรายได้ให้มาขายโดยการที่ไม่คิดค่าเช่าพี่ก็ช่วยดูแลกรณีถ้าลูกร้องหรืออะไรขึ้นไปพี่ก็ขายให้พี่ก็ช่วยทุกอย่างก็สงสารเด็กมันตั้งแต่เล็กๆมันพิการจะทำไงได้คนเราเลือกเกิดไม่ได้
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่ ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมา
ถ้าสมมติน้องโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยคุณป้าคุณป้าขายของอย่างเงี้ยกำไรเท่าเนี้ยจะพอไหมในอนาคตอ่ะคุณป้าคิดจะ คิดยังไงต่อ
ก็ ในใจก็คิดว่าจะแบบอยากมีรถพ่วงข้างแล้วค่ะคือความตัดสินใจเรานะ
อืม
หมายถึงว่ารถพ่วงข้างแล้วก็จะพาลูกขี่ไปด้วย
ครับ
ขายตามหน้าโรงงานนะคะ คือในใจนะอยากได้รถพ่วงมากเลยเพราะว่า จะเอาลูกชิ้นทอดใส่ใส่พ่วงข้างนะคะก็ไปขายตามหน้าโรงงานขายไปเรื่อยๆแบบเราต้องไปหาคนนะคะถ้าเราอยู่ตรงนี้คนไม่มาหาเรา
อืมอืม
เราต้องอยากได้รถพ่วงข้างขับไปเรื่อยๆพาลูกไปตามหน้าโรงงานไม่ไม่อยากอยู่แบบจุดนี้ค่ะถ้ามีรถพ่วงข้างเราไปตอนเช้าเราทำแต่เช้าหน่อยออกไปหน้าโรงงาน
อืม
แล้วก็เที่ยงก็ไปหน้าโรงงานอย่างนี้ ออกจากโรงงานแล้วก็ตะเวนขายเลาะตามหมู่บ้านนะคะตามซอยตามอะไรแล้วก็ขายได้มันน่าจะดีกว่าค่ะ
อืม อืม อืม
ก็วางวางแผนไว้คืออยากได้รถพ่วงมากที่สุดนะคะในในในชีวิตนะคะ
อืม อืมอืมอืมผมว่าก็เป็นความคิดที่ดีนะครับคุณป้าเราจะได้หาลูกค้าได้เยอะขึ้นด้วยแล้วก็ไม่ต้องให้น้องอยู่คนเดียวไม่ต้องผูกขาไว้ คุณป้าคงไม่อยากจะผูกน้องหรอก
ค่ะ
ก็เป็นความฝันของคุณป้านะคือผมขอให้ความฝันของคุณป้าเนี่ยแบบ
ค่ะ สาธุขอให้ได้
ประสบผลเร็วๆ เร็วๆนี้แหละก็ คือผม เป็นกำลังใจให้นะคุณป้าแล้วก็ให้คนที่ดูอยู่เนี่ย ส่งกำลังใจให้คุณป้ากันเยอะๆก็ให้คุณป้ามีรถจะได้อยู่กับน้องทำงานมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องร้องไห้โอ้โหร้องไห้ทำไมเรา ไม่ต้องร้องไห้นะโอ้ เดี๋ยวก็ได้รถนะครับคุณป้าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้รถเดี๋ยวก็ได้รถ
สู้ชีวิตนะเพื่อลูกเขาอะเขาไม่ทิ้งลูกเขาอะถึงลูกเขาจะพิการทำอะไรไม่ได้เขาไม่ทิ้งอะเอาไปไหนก็เอาไปด้วยอะไรด้วยตากฝนตากอะไรเขาก็ไปก็ดีนะคือตรงเนี้ยมันยังเป็นชุมชนเล็กๆใช่ไหมแต่ถ้ามีซาเล้งหรืออะไรในความคิดของพี่เขาสามารถไปขายหน้าโรงงานที่แบบพนักงานเยอะๆอะไรเงี้ยมันรายได้มันก็จะดีขึ้นนะถ้าเขามีโอกาสได้แบบนั้นนะ
ดีใจไหมครับที่วันนี้รายการเข้ามาช่วย
ดีใจค่ะ พอวันนั้นเห็นพี่เขาโทรมา นั่งร้องไห้เลยค่ะว่า
อืม
ฝันจะเป็นจริงแล้วอยากได้รถพ่วงค่ะ
อืม
ก็คือ ยังไงในใจก็จะพยายามหาผ่อนเอาค่ะ
อืม
ถ้าไม่มีรายการมาช่วยก็จะพยายามหาผ่อนที่แบบของเก่าเขานะคะก็คิดไว้อยู่แล้วว่าจะจะไม่ขายอยู่จุดนี้ค่ะจะไปเรื่อยๆพาลูกขายไปเรื่อยๆสงสารเขาเนี่ยค่ะผูกขาไว้ที่ห้องเขาทำร้ายตัวเองอยากเอาลูกไปด้วย
ครับ ก็ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากผูกลูกไว้หรอกครับ
ไม่ค่ะเขาทรมาน
อืมอืม วันนี้คุณป้าขายได้กี่บาทแล้วนะ
ก็รอเขาเลิกงานตอนเย็นบางทีก็ได้สี่สิบห้าสิบ
ผมช่วยซื้อ ผลไม้กับลูกชิ้นทอด วันนี้จะได้มีรายได้อ๋อไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมช่วยทอดลูกชิ้นด้วย
ค่ะ
โอเคไหมครับ
ค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอ
ชื่นชมคุณป้าพยอมมากๆที่คุณป้าพยอมสามารถเลี้ยงลูกได้อย่างดีนะครับถึงแม้ว่าป้าพยอมจะลำบากก็ตามทำเต็มสุดความสามารถเพื่อที่จะเลี้ยงน้องได้แล้วก็วันนี้ก็อยากให้ป้าพยอมสมหวังในสิ่งที่ป้าพยอมฝันไว้นะครับและสำหรับคนที่เป็นนักสู้ชีวิตแบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมาขอมอบเงินสนับสนุนเป็นกำลังใจให้เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ ป้าพยอมจะเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปทำอะไรบ้างครับ
ต่อทุนค่ะแล้วก็
อืม
ซื้อนมให้ไว้ให้ลูกกินแล้วก็
อืม
ใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
อืมแล้วคุณป้ารู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท
ดีใจค่ะไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ค่ะก็ดีใจที่รายการมาช่วยค่ะ
ครับ
และขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับและสำหรับคนที่อยากส่งกำลังใจให้คุณป้าได้มีรถพ่วงนะครับสามารถส่งกำลังใจมาให้เลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะครับส่งกำลังใจมาให้คุณป้ากันเยอะนะครับเพราะว่าคุณป้าเนี่ยเป็นเสาหลักเพียงคนเดียวของครอบครัว ซ้ำยังต้องเลี้ยงน้องอีกก็อยากให้ทุกคนสานฝันให้คุณป้าไวๆนะครับผมคุณป้าจะได้มีเวลาอยู่กับลูกนะครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องผูกลูกไปที่ห้องเพราะไม่มีแม่คนไหนนะครับอยากจะผูกลูกไว้ที่ห้องหรอกครับแต่ด้วยความจำเป็นของป้านะครับป้าก็เลยต้องทำแบบนั้นและนอกจากกำลังใจแล้วนะครับกำลังใจอย่างอื่นที่ป้าพยอมต้องการก็คือน้ำนมข้าวสารอาหารแห้งแพมเพิร์สไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล นะครับสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ตามหน้าจอนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากอุดหนุนป้าพยอมนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นทอดผลไม้ปอกนะครับ สามารถมาอุดหนุนป้าพยอมได้ที่ซอยเรียบคลองบางน้ำจืดสมุทรสาครนะครับหน้าหอพักร่มไม้ครับสามารถติดต่อคุณป้าเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอบคุณ ซี พี และ ซี พี Retailing ครับสำหรับคนที่มีเรื่องราวดีๆ เรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิต ที่คุณเห็นและอยากบอกต่อ ส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ หรือเข้าไปเขียนได้ที่เพจ Facebook ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox อย่าลืมบอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอฝากข้อคิดไว้สักข้อครับ อย่าตำหนิคนอื่น จนลืมพิจารณาตนเอง ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมาครับสำหรับวันนี้ผมเช็ค ชาญโชมถมเจริญโรจน์และป้าพยอม และรายการขอเพียงแค่เขียนมาต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณ ซี พี ที่ทำให้ทีมงานรายการขอเพียงแค่เขียนมาได้มาช่วยเหลือป้า ป้าจะสู้เพื่อน้องฟิตเนส ป้าอยากได้ซาเล้งจะได้พาน้องไปกับป้าได้ทุกที่ เพราะน้องฟิตเนสคือดวงใจของป้า แม่รักน้องฟิตเนสมากนะลูก พยอมสุดใจ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
แล้วขายอะไรตอนเนี้ย
เนี่ยขายข้าวเหนียวปิ้ง
อันนี้ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับ
ครับ
คุณป้าสุนีมีปัญหาเรื่องหูได้ยินไม่ค่อยชัดแล้วการพูดนี่ทำไมถึงพูดไม่ชัด
ป้าไป ปากแล้ว
อ๋อฟันหมดปากแล้ว
มีตลอดติดอยู่ที่เพดานน่ะมันติดมาจากกำเนิด
เป็น
เป็น
ลูกๆมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ป้าพูดไม่ชัดใช่ไหมคุณลุงไม่สบายเหรอครับ
โรคหัวใจโรคความดันโรคปอด
เพราะว่าเราเหลือกันสองคนพี่น้องอะเนาะใช่ไหมเราเลยเป็นห่วงกันมากผมเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนมากๆเลยนะครับสู้ๆนะฮะ
ครับ